สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสหายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Bucksify นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นแอปเน้นเคลมแล้วก็ทำแบบสอบถามนะครับ ตัวนี้ผมก็รับคะแนนมาที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เพิ่งได้คะแนนมา 1,307 คะแนนนะครับถ้าถึง 1,600 เนี่ยผมจะได้รับโบนัสประจำวันนะครับ ในส่วนวันนี้ก็ทำแบบสอบถามไปนะครับ ของ TDMList แล้วก็ BitLab นะครับคะแนนยังไม่ถึงไหนเลย ตัวนี้ก็จะมีเคมนะครับเราคลิกเข้ามาในส่วนของ3ขีดตรงนี้นะครับคลิกเข้ามา มันจะมี Offer Wall แล้วก็รับทุกชั่วโมงนะครับ ในส่วนของสมัครใหม่เนี่ยจะได้รับ 1,500 คะแนนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเคลมได้คนสมัครใหม่จะได้ 10 ถึง 15 นะครับส่วนผมเนี่ยเลเวล50 กว่าแล้วนะครับก็จะรับ 10 ถึง 48 นะครับตัวนี้จะเป็นสุ่มนะ ก็รอ 10 วินะครับ โอเคเรารับไป กดเคมนะครับ ได้มา 20 คะแนนนะครับ อีกอันนึงก็ได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับตัวนี้เนี่ย อาจจะได้ 10% นะครับของเพื่อนถ้าทำแบบสอบถามนะเราจะได้ 10% นะครับ ก็ตามนี้เลย อันนี้ก็มีคนสมัครต่อผมทั้งหมด 417 คนนะครับได้คะแนนจากเพื่อนทั้งหมดก็คือ 63,163 คะแนนนะครับ ก็เป็นเงินประมาณ6 ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นเงิน200 บาทนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวมาทำแบบสอบถาม ก็มี BitLab นะครับที่ผมทำหลักๆบางรอบก็มีบางรอบก็ไม่มีนะครับ ก็แล้วแต่วันจริงๆเราต้องเช็คเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้ อันนี้ของวันนี้นะครับที่ผมได้เพิ่งได้มา240คะแนนนะครับของวันนี้ ที่เล่นเดือนนี้ก็ได้มาแค่ 7,000 กว่าคะแนนตัวนี้ยังไม่รวมกับเปอร์เซ็นต์ที่เราได้นะครับ ผมได้ทั้งหมดอยู่ที่ 37,251 นะครับก็ประมาณนี้ ในวันนี้ปิวหมดเลยนะครับแต่ว่าได้ทีละ80คะแนนนะ ได้มา6ฉบับนะครับตามนี้ อีกตัวหนึ่ง ที่ผมทำนะครับ Offer Toro นะครับก็คือตัวนี้ เราก็มันจะมีพวกตัวที่ดาวน์โหลดแอปนะครับ จะได้คะแนนมาเช่นกัน ดาวน์โหลดแล้วก็เปิดนะ เช่นตัวนี้ เขาให้ดาวน์โหลดแล้วก็สมัครนะครับ เป็น user ใหม่นะ เมื่อวานนี้ผมเพิ่งโหลด มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ VU นะครับ VU ใช่ไหมหรือว่าชื่ออะไรตัวนี้เนี่ยดาวน์โหลดแล้วก็เปิดนะครับถึงจะได้คะแนนนะ เมื่อวานนี้ผมเปิดตัวไหนบ้างวะเนี่ย มันจะมีอยู่นะที่ ของเมื่อวานนะครับ วันที่ 9 เอ๊ะ ของวันนี้หรือเปล่าเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 9วันนี้ผมคลิกไปตัวนี้นะครับ ซึ่งยังไม่ได้คะแนนเลย ของวันเมื่อวานวันที่ 8 ที่ผม ทำไปนะครับเนี่ย โหลดมานะครับ อันนี้ก็สำเร็จนะ ได้มา 780 คะแนน แล้วก็ 390 คะแนนนะครับ ได้มา 2 ตัวนะครับ มันให้ดาวน์โหลดแล้วก็เปิดนะ เดี๋ยวมาดูของเมื่อวานที่คะแนนได้นะครับ ดูคะแนนล่าสุดก่อน ตัวนี้เนี่ยผมได้คะแนนได้เงินทั้งหมดจากแอปนี้ก็คือ ประมาณ 1,100 บาทนะครับ มีของเมื่อวานที่ได้ Offer Toro นะครับ ก็คือตัวนี้ได้มา 2 ชุดนะ มันบวกกับ 26% นะครับ ได้จาก 700 ก็เพิ่มมาเป็น 900 นะครับ ตัวหนึ่ง390 ก็เป็น 492 นะครับ จาก Offer Toro นะครับ ก็ตามนี้เลย วันนี้ได้ของ Bitlab กับ T-Limlist นะครับ ซึ่ง ปิวหมดเลยนะครับ แต่ว่าต่อผ่าน Bitlab แค่ตัวเดียว ได้มา 290 คะแนนนะครับ เพราะว่าบวกกับ 20% นะครับ 26% เปอร์เซ็นต์ตัวนี้ถามว่าได้จากอะไรนะครับ ก็คือถ้าเรา level up เนี่ย ตัวนี้ผมเลเวล 57 ได้ 26.05% นะครับ ถ้าผมเลเวล 58 จะเพิ่มอีก 0.75% นะครับ จะได้เป็น 26.80% นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีล็อกอินประจำวันนะครับ แล้วก็ถ้าคะแนนถึงตามที่แต่ละวันได้เนี่ย เราจะได้โบนัสนะครับประจำวัน ส่วน Daily Quest นะครับ อันนี้จะมี quest ประจำวันนะ ผมทำแบบสอบถามไป 7 ชุดนะครับ เนี่ยถ้าถึง 10 ชุดจะได้คะแนนอีก200 คะแนนนะครับ ประมาณนี้ ถ้าถึง 20 ชุดก็รับไป 500 นะครับ อันนี้ได้รับจาก เพื่อนนะครับ อันนี้ได้มา 58 ก็ยังไม่ได้คะแนน อีกตัวหนึ่งถ้าเราทำถึง 2,000 คะแนนเราจะได้ 80 ถึง 5,000 คะแนนเราได้ 200 นะครับ 10,000 คะแนนได้ 400 ถ้าถึง 20,000 คะแนนได้ 1,000 นะครับ ประมาณนี้เลยในส่วนของการทำแบบสอบถามแต่ละวัน มาดูในส่วนของการถอนนะครับ ก็คลิก withdraw นะครับ หลายคนก็จะเลือก gift card นะครับ มันมีคริปโตเคอเรนซีนะ แต่ว่าเลือก gift card หลักๆเลยก็ถอนเข้า True Money Wallet นะครับเนี่ย คะแนนแต่ละวันเนี่ย rate จะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ อยู่ที่ 9,800 นะ ของผมคะแนนขาดอีก 5,000 นะครับ ถึงจะได้ถอน ก็ตามนี้ เดี๋ยวมาดูประวัติการถอนผมนิดนึงนะครับ ประวัติการถอนอยู่ไหนเนี่ย ดู dashboard แล้วก็เข้า more ดู ดู withdraw history นะครับ ผมถอนทั้งหมด 11 ครั้งนะครับ อันนี้ช่องที่ 2 ก็ประวัติคะแนนที่เราแลกนะครับ แต่รอบนี้ไม่เท่ากันนะ เนี่ยผมส่วนใหญ่ก็หลักๆก็ 30,000 คะแนน อันนี้จะเป็นแลกครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 21 สิงหาคมนะครับ ครั้งแรกเลย ในส่วนของรายการแลกล่าสุดของผมเพิ่งแลกไป 1 เมษายนนะครับ วันนี้วันที่ 9 วันที่ผมอัดคลิปนะ เดี๋ยวประมาณวันที่ 11 12 ผมว่าผมน่าจะได้แลกละ เพราะว่าตอนนี้ก็ คะแนนขาดอีก 5,000 นะครับ ผมก็ได้แลกก็แหละ แล้วก็รับไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเช็คเรื่อยๆครับ ก็คือ การทำ offer wall นะครับ ผมทำหลักๆก็ มี BitLab TDM List นะครับ ที่ทำหลักๆเลยนะ นานๆจะดูในส่วนของ offer wall นะครับ แล้วก็ profit เนี่ย profit นานๆเนี่ยมันค่อยมาทีนะ ไม่เห็นนานละแบบสอบถาม offer wall ก็คือมันจะมีแอปบางแอปเนี่ยให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เปิด ก็จะรับคะแนน ก็ตามนี้นะครับ ในส่วนของBucksify นะครับ ตัวนี้ผมก็เน้นเคลมไปเรื่อย แล้วก็ทำแบบสอบถาม มันปิวเนี่ยเราก็ยังได้คะแนนนะ ได้ 81 คะแนน เอ้ย 80 คะแนนนะครับ แต่บวกกับโบนัส 26% นะครับ ก็ได้มาเป็น 100 100 คะแนนเท่ากับ 1 เซนนะครับ 1,000 คะแนนเท่ากับ 10 เซนนะ 10,000 คะแนนเนี่ย ก็เท่ากับ 1 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณนี้เลย โอเค ในส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ